สวัสดีทุกคนนะ หัวลูกนิมิตก็ออกมาพูดออกมาดิ้นแล้วทีนี้นะครับ เห็นไหม ออกมาดิ้นแล้วครับทีตอนนี้ นี่นะครับผมเบื่อนะครับ ผมเบื่อครับ ผมเบื่อมากๆเลยครับ มึงเบื่อมึงสิมาเว้าหาสิแตกบ่ เบื่อแล้วครับ โดนคดีความก็ฟ้องหัวปอดมัน ตอนนี้พี่น้องคิดไหมครับ มันพยายามที่อะไรครับ จะเอาสามชั้นทีนี้ มันคืนกลับมาอีกใช่ มันจะเอาสามชั้นทีนี้ มันจะเอาหาเรื่องไปแลกคดีกับเขาอีก เห็นไหมครับ ที่เงียบไปน่ะ รู้แล้วว่าตัวเองผิด ว่าตัวเองโดนคดี นั่นไงครับพี่น้อง FC ต่อคนอื่นไม่มีความเมตตา ใช่ แล้วมึงพูดว่าอะไร เขาผู้หญิงตัวคนเดียวเขาอยู่กับลูกเขาใช่ไหม ไปรังแกเขาทำไมแบบนั้นใช่ไหม แล้วพอทีมึงล่ะ เขาก็อยู่กับลูกเขาเหมือนกัน ทำไมเขาก็ไปอยู่ในคุกแล้ว ทำไมมึงต้องไปอาฆาตแค้นเขา ทำไมมึงต้องไปร้องเขาที่เรือนจงเรือนจำ เวลามึงพูดน่ะมึงคิดไหม มึงพูดว่าบาปกรรมนี่นะ โอ้ยตายแล้ว ยังมาพูดเรื่องบาปกรรมอีก เวลาตัวเองทำมันไม่บาปไม่กรรมเหรอครับ มันไม่มีคอนเทนต์แล้วไง เล่นไง ใช่ มึงบอกว่ามึงเบื่อ ไหนบอกว่ามึงจะยุติบทบาท มึงยุติกี่ครั้งแล้ว กูถามมึงก่อนสิ ฮะ มึงยุติบทบาทกี่ครั้งแล้ว กูถามมึงหน่อยสิ ที่มึงพูดมาเนี่ยนะ มึงเงียบเพราะอะไร เพราะมึงโดนคดีไง เขาฟ้องหัวปอดมึงไง นะครับ เพราะเขาฟ้องหัวปอดมึงไง นะครับ คุณนวลจันทร์ คุณสุรีพร สวัสดีครับ คุณหนูศิลป์ เขาฟ้องมันแหละครับ เอาดันๆนะครับ 700 ไลค์ พยายามที่จะหาเรื่องหาราวนะครับ อยากให้เข้าข้อ แล้วจะไปแลกคดีกับเขาทีนี้ เห็นไหม นะครับ มันจะทำวิธีการนี้ เห็นไหมครับ กับอะไรกับ จส นั่น เห็นไหม ไม่พูดเลย ไม่เอ่ยเลยทีนี้ เห็นไหม ขี้คุยไว้ มึงติดคุกแน่ เดี๋ยวกูจะคัดค้านการประกันตัวแน่ เห็นไหมครับ ไปหมิ่นประมาทเขา แล้วก็ไปแลกอะไรทีนี้ ไปแลกคดีกับเขา เรื่องกล่องแดงก็มึงก็ไปแลกคดีกับเขาทีนี้ มันหลายอย่างนะ นี่แหละครับ คือการเอาตัวรอดเป็นยอดคนทีนี้ การที่ไปร้องเรียนนั่นนี่ แล้วมึงเซ็นเองไหม ทำไมถึงไม่กล้าเซ็นเอง ต้องเอาคนนั้นคนนี้ไปเซ็น มันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมทีนี้ อีนี่ก็เริ่มคิดหนักแล้วครับ อาการบ้ากำเริบแล้วครับ ยิ่งเห็นเขาขายของขายดิบขายดีนี่ขายปลาร้า เว้ยครับ 6,000 7,000 ขวดทีนี้ ออเดอร์ก็ยังไม่พอผลิตแทบไม่ทันเห็นไหมทีนี้มันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมล่ะ ผลิตแทบไม่ทัน คิดถึงผู้บ่าววิมิตรบอก <coughs> เห็นไหมล่ะเขาผลิตแทบไม่ทันเลยปลาร้าเขาทีนี้ โอ้ยตายแล้วชีวิต นะครับ ยายก็มารีวิวให้ทีนี้ตัวเองขายสินค้าไม่ได้กางกงกางเกงเขาก็มาขายแข่งมาขายตัดหน้าแล้วราคาเขารู้แล้วทีนี้ ว่ามันขายเกินเบอร์จริงหรือเปล่าครับ ขายเอาเงินไปซื้อที่ขายเอาเงินไปสร้างบ้านออกมาแซะเขาเรื่องปลาร้าอีกเออ บ่แซะยังไงพี่วันเพ็ญเล่าให้ฟังหน่อยสิ นี่นะคะอย่างน้อยเราก็มีปลาร้ากินค่ะ <laughs> ฮะ โอ้ขายไม่ทันลูกค้าบางคน อ๋อยังไม่ทันได้โอ้ยยังไม่ทันได้ก็ยังว่าวอยู่ดี ผมก็ยังพูดอยู่นะครับไปบ่ซื้อบ่ทันพอห้องพอให้แล้ว <coughs> เห็นไหมครับทะลุเป้านี่ เขาก็น่าจะคิดแผนไว้เลยนะครับพี่น้อง FC ถ้าธุรกิจมันไปได้สวยไปได้ดี นะครับอาจจะนำออกนอกก็อาจเป็นไปได้นะครับทำเป็นปลาร้าสับปลาร้าอะไรปลาร้าผงฝุ่นอะไรก็อาจเป็นไปได้นะ มันเป็นแบบนั้นไหนครับพี่น้อง FC ป้า ขายดีส่งไม่ทันพรุ่งนี้ ป้าถึงจะถึงคิวส่งใช่ไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมไว้ 6,000 ขวดแต่ว่ามันหน่อยตีครับ นะบ่ได้หน่อยเด้อ แม่เต็มรถ10 ล้อพุ่นบ่ครับพี่น้อง โอ้ยหลายเติบได้ แล้วก็มีคนออกมาอิจฉาทีนี้ นู่นยายก็รีวิวให้ลูกด้วยทีนี้เห็นไหม ยายก็รู้แล้ววันนี้ ว่าพี่คนไหนลูกคนไหน ที่ดีไม่เคยทำร้ายพี่น้องตัวเอง มันไม่เหมือนมึงไง ใช่ไหมล่ะ โอ้ยตายแล้วทีนี้ เห็นไหมทีนี้เขาก็รีวิวให้นี้ดิ้นแหละทีนี้ แม่น้องไส้ก็บอกว่าอะไรทีนี้ บักไหลเลี้ยงปลาเพิ่นจะเอาปลามาทำปลาร้า ฮะ จะเอาปลามาทำปลาร้า <laughs> โอ้ย เขาก็มาจากโรงงานเนาะ มึงคิดไปได้ยังไง อีนี่ก็มโนเก่งนะครับ เอาดันๆ 700 ไลค์ <laughs> อีห่าตำนี่ก็มโนเก่งครับ อีเวรนี้ โอ้ แล้วแต่มันจะคิดนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่อะไรครับ พยายามที่จะให้ลูกนอกไส้นี่เข้าคุกเร็วๆ ทีนี้ เห็นไหมครับ พี่แอนสวัสดีครับ พยายามที่จะให้ลูกนอกไส้นี่เข้าคุกเร็วๆ นะครับ พี่ณภัทรพันธ์สวัสดีครับ เห็นไหมทีนี้ ว้าย ครับ ออกมาดิ้นแล้วทั้งแม่ทั้งลูกแล้วครับ เห็นเขาขายของดี อ๋อ ยายก็มารีวิวนู่น ตำทงตำถั่วตำมะฮุ่งนู่น แต่มันอร่อยจริงๆ นะครับพี่น้อง อันนี้ไม่ได้อวยนะ กลิ่นของเขามันมีความหอมนะ ดูจากเจ้าอื่น เรามาดมดู ในเมื่อเราได้กลิ่นแล้วมันแตกต่างกัน แล้วเราตำแล้วมันอร่อยไงครับพี่น้อง ของเจ้าอื่นก็มีอยู่ เปรียบเทียบ แต่ของแม่นางเอกนี่จะหอม มันมีกลิ่นหอมนะครับพี่น้อง ส่วนรับประทาน คือมันนัวเห็นไหม นะครับ ใส่ตำมะละกอ ใส่ตำนั่นตำอะไรมันอร่อย ตำกระทงกระท้อนมันอร่อย ตั้มเอาขวดปลาร้าไปโยนให้มันแหน่สักขวด บ่ ก็ยังเสียดายอยู่พี่เอ้ย มันแซ่บเนาะ บ่ให้เด้อ <laughs> บ่ให้เด้อ เห็นบ่ ก็ตำสู่ลูกสู่เมียข้อยกิน ตำหุ่งเบิดเติด เห็นบ่ นะครับ มันหอมได้ บัดนี้เจ้าคุณ หมดแล้ว หมดแล้ว เพิ่นว่า หมดแล้ว บักหุ่งเคิ่งหน่วยครับ ข้อยตำให้กินใส่ผักกระถินแน่ บัดนี้ ว้าย บีบมะนาว นะครับเนาะ โอ้ย นะครับ ตำมะละกอ ของโปรดปาปายาป๊อกๆ ทีนี้นะครับเนาะ ยายก็อะไร ใส่ถั่วฝักยาว ใส่เร็วเข้าแล้วบัดนี้ นะครับ <laughs> ใส่ถั่วฝักยาว ใส่อันเร็วเข้าแล้วทีนี้ นะครับ ใส่ปลาร้าลงไปนี่ ผงชูรสเข้าไปบัดนี้ <laughs> โอ้ย แม่โปรดของดีเลยแล้วนะครับนะ ของดีเลยทีนี้ หอมนัวอีกนะพี่น้องเอฟซี มันแตกต่างกัน เห็นไหมครับ ออกอาการดิ้นทีนี้นะ